Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกับครูตุ้ม ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ วันนี้คุณครูมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการใช้ want นะคะ มาให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Want เป็นคำกริยานะคะลูก แปลว่าต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้กันเลยค่ะ การใช้ want ในประโยคบอกเล่านะคะ มาดูประธานนะคะลูก I you we they นะคะ หรือคำนามพหูพจน์นะลูกที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ I you we they เป็นคำสรรพนามนะลูกที่ทำหน้าที่เป็นประธาน เราจะใช้ want ที่ยังคงรูปเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ ประธาน he she it หรือคำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งเดียว want เราต้องเติม s นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะลูก ประธานพหูพจน์ I you we they หรือคำนามพหูพจน์นะลูก เรามาดูนะคะ เราจะใช้ want ที่ยังคงรูปเดิมนะคะ ดูประธานนะลูก I want some milk นะคะ ประธานก็คือ I นะลูก I เป็นพหูพจน์นะลูก เป็นประธานพหูพจน์เราใช้ want ที่ยังคงรูปเดิมนะคะ สังเกตประธานกับการใช้ want นะลูกนะ ต่อไป we เห็นไหมคะ ประธานพหูพจน์ want ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ Tom and Lisa เห็นไหมเป็นคำนามพหูพจน์นะลูก คนสองคนนะคะ want ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ ต่อไป the student student เติม s เห็นไหมคะ นักเรียนหลายคน want ก็ใช้ยังคงรูปเดิมนะคะลูก ต่อไป the boys เห็นไหม boy เติม s เป็นพหูพจน์เด็กผู้ชายหลายคนนะคะ want ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ คุณครูให้น้องได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้ want นะคะลูก โดยให้หนูสังเกตประธานนะคะลูกกับการใช้ want นะคะ ส่วนขยายข้างหลังนะ น้องก็ยังครูยังไม่เน้นนะคะลูก คุณครูให้น้องดูแค่ประธานกับการขอโทษค่ะ การใช้ want เท่านั้นเองนะคะลูกนะ ต่อไปค่ะ ไปดูประธานเอกพจน์นะคะ he she it หรือคำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งเดียว want ต้องเติม s นะคะ เห็นไหมคะ he wants some pizza เห็นไหมลูก want เติม s เพราะ he ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ she she ก็เป็นประธานเอกพจน์ want ต้องเติม s นะคะ Sam เห็นไหมลูก Sam คนเดียว เป็นเอกพจน์นะลูก เป็นคำนามเอกพจน์ want ต้องเติม s The girl เห็นไหมเด็กผู้หญิงคนเดียวนะลูก เพราะไม่ได้เติม s ถ้าเติม s เมื่อไหร่นั่นคือเด็กผู้หญิงหลายคนจะเป็นพหูพจน์แต่นี้ไม่เติม s The girl ก็เป็นเอกพจน์นะคะ want ต้องเติม s My mother แม่นะลูก เป็นเอกพจน์นะคะ เป็นคำนามเอกพจน์ want ต้องเติม s นะคะ นี่คือการใช้ want กับประธานเอกพจน์นะคะ ลูก want ต้องเติม s นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูการใช้ want ในประโยคปฏิเสธนะคะลูกนะ ประธานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ I you we they หรือคำนามพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่ง เป็นปฏิเสธเราใช้ don't want นะคะ เอา don't มาช่วยนะลูก do not นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประธานเอกพจน์ he she it นะคะ แล้วก็คำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวเป็นในประโยคปฏิเสธจะใช้ doesn't want นะคะ ซึ่งจะแปลว่าไม่ต้องการนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประธานพหูพจน์นะลูก I you we they คำนามพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งเราจะใช้ don't want นะคะ เห็นไหมคะ ประธาน I don't want นะคะลูก I เป็นประธานพหูพจน์เราต้องใช้ don't want นะคะ They นะคะ they ก็เป็นประธานพหูพจน์เราต้องใช้ don't want นะคะ Ben and Joe นะคะลูกคำนามพหูพจน์คนสองคน เราต้องใช้ don't want นะคะThe children นะคะ เป็นเด็กๆนะคะ เป็นประธานพหูพจน์นะลูก เราใช้ don't want นะคะ My sister สังเกตนะลูก sister เติม s แสดงว่าพี่สาวน้องสาวที่มีมากกว่าหนึ่งนะลูกเราต้องใช้ don't want นะคะ เพราะประธานเป็นพหูพจน์นะคะ นี่คือ ประโยคปฏิเสธที่มีประธานเป็น พหูพจน์นะคะลูก ต่อไปค่ะ ประธานเอกพจน์ he she it คำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งเดียว เราจะใช้ doesn't want นะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ He doesn't want เห็นไหมคะ he เป็นประธานเอกพจน์นะลูกใช้ doesn't want He doesn't want นะคะ he เป็นประธานเอกพจน์นะคะ ใช้ doesn't want ต่อไปแอนนาค่ะเห็นไหมคนคนเดียวนะคะแอนนาคนเดียว เป็นคำนามเอกพจน์เราใช้ doesn't want My father เห็นไหมลูกพ่อคนเดียว ใช้ doesn't want นะคะ เป็นเอกพจน์นะคะThe student นักเรียนคนเดียวนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ doesn't want นะคะ นี่คือการใช้ ประโยคปฏิเสธกับประธานเอกพจน์นะลูก doesn't want นะคะ คุณครูบอกเลยว่าคุณครูจะย้ำประธานกับการใช้ want นะคะลูก เดี๋ยวเราไป ดูนะคะลูกคุณครูจะสรุปการใช้ want ให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคือประธานนะลูก I you we they หรือคำนามพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งเราจะใช้ want ที่ยังคงรูปเดิม ปฏิเสธนะคะเราก็ใช้ don't want นะคะ ต่อไปค่ะ ประธานเอกพจน์ he she it หรือคำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ want ต้องเติม s ค่ะลูกเมื่อเป็นประโยคปฏิเสธก็จะเป็น doesn't want นะคะ นี่คือการใช้ want กับประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธนะคะลูก เอาละเดี๋ยวเราลองไปฝึกทักษะกันดูนะคะ เรามาฝึกทักษะพร้อมกันนะคะลูก คุณครูมีภาพพร้อมกับประโยค การใช้ want นะคะลูก พูดถึงจะมีภาพเนี่ยมันจะง่ายนะคะ เพราะภาพบ่งบอกถึงความหมาย ภาพนี้เขาใช้คำว่า they ประธาน they แน่นอนคนหลายคนนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกมาให้ก็คือ want กับ want เติม s นะคะลูก อันนี้แน่นอนต้องเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้เราดูเราจะเลือกใช้ตัวใดที่เป็นพหูพจน์ก็คือ want นะคะ ง่ายมากลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูภาพเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะมันบอกความหมายจำไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้นะคะลูก แจ็คเห็นไหมคะแจ็ค คนเดียวเห็นไหมลูก แล้วก็ภาพนี้ก็เขามีประโยคมาให้เหมือนกัน want กับ want เติม s แน่นอนแจ็คคนเดียวก็เป็นเอกพจน์นะคะ เราต้องใช้ want เติม s นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ เป็นการบอกถึงการปฏิเสธนะคะลูกดูภาพนะคะ แซมเห็นไหมแซมก็คนเดียวนะคะ เราจะใช้ don't want หรือ doesn't want นะคะลูกก็แซมเป็นเอกพจน์นะคะ ใช้ตัวไหนคะ Doesn't want นะคะ เพราะแซมเป็นเอกพจน์นะคะลูกจำไว้นะ ต่อไปค่ะอันนี้เห็นไหมมากกว่าหนึ่ง Tom and Lisa เห็นไหมคะลูกสองคน แน่นอนเป็นพหูพจน์ ใช้ don't want หรือ doesn't want คะ don't want ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะลูก มาดูนะแอนนาเห็นไหมคะแอนนาคนเดียวเห็นไหม ภาพก็บอกแล้วลูกดูชื่อนะคะ แล้วก็เราจะใช้ want ตัวไหนคะบนหรือล่าง want เติม s ค่ะ เพราะแอนนาคนเดียวเป็นเอกพจน์นะคะ ประธานเอกพจน์ ต่อไปนะคะโจ คนเดียวเหมือนกันนะคะ เห็นไหมจะใช้ตัวไหนคะปฏิเสธนะลูก ดูหน้านะคะ หน้าบึ้งค่ะ ถ้าหน้ายิ้มไม่ต้องการ หน้าบึ้งไม่ต้องการ don't want หรือ doesn't want คะ doesn't want ค่ะ เพราะว่าโจ เป็นประธานเอกพจน์นะคะ ต่อไปค่ะ Ben and Jim นะคะลูกสองคน แน่นอนเป็นพหูพจน์ ใช้อะไรคะ don't want หรือ doesn't want don't want ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่า Ben and Jim เป็นประธานพหูพจน์นะคะลูก อีกสักข้อนึงนะคะ Mary คนเดียวเห็นไหมคะ ใช้ want ตัวบนหรือตัวล่างคะ Mary want เติม s ค่ะ เพราะว่า Mary เป็นประธานเอกพจน์นะคะ นี่คือการใช้ want นะลูก โดยมีรูปภาพนะคะ ซึ่งเป็นแนวข้อสอบนะลูก ต่อไปนะคะ คุณครูมีภาระงานนะคะลูก ให้หนูได้ไปฝึกทักษะนะคะ เลือก want ที่ครูกำหนดให้นะคะลูกให้สัมพันธ์กับประธานนะคะ จะมีให้หนูได้ฝึกทักษะ 5 ข้อนะคะ เวลาทำก็ให้ดูประธานข้างหน้านะคะ แล้วเลือกใช้ want ในวงเล็บที่ครูกำหนดให้ หนูอาจจะขีดเส้นใต้หรือวงตัวเลือกก็ได้นะคะ ไปทำนะคะลูก ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูคลิปย้อนหลังหลายๆรอบนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้ มีแค่นี้นะคะ แล้วไว้เจอคลิปหน้าต่อไปนะคะลูก โอเค See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ.